นวดได้นะครับผมหรือถ่ายรูปเป็นอันไหนได้สาวง่ายกว่านะครับจริงๆอันเนี้ยนะครับผมว่าจะรอ พี เค กับหมอนวดประจำของผมซะหน่อยนะครับผมมิสเตอร์ปาทองมาศาสตร์นะครับผมเรียกว่าหมอคนนี้ผ่านการนวดคู่มาได้มากกว่าแบบร้อยคู่แล้วกันเนอะนะครับเอาที่ผมนับให้นะนะครับแต่ที่เขาไปเจอเองเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับใครคิดว่านวดได้หรือถ่ายรูปสวยนะครับอันไหนมีโอกาสได้สาวมากกว่ากันลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมนะครับผมคิดข้อดีข้อเสียมาได้ประมาณนี้นะครับแล้วกันเนอะมาลองฟังกันว่าคุณอยากมุ่งไปทางสายถ่ายรูปนะครับหรือสาย นวดนะครับผมอันนี้ผมขอเริ่มจากที่ผมถนัดก่อนเลยแล้วกันนะครับผมคือถ่ายรูปนะครับแน่นอนการถ่ายรูปอะครับคือมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีกล้องนะครับผมแบบกล้องใหญ่กล้องดีอะไรเงี้ยคุณมีแค่มือถือคุณถ่ายสวยก็สวยนะครับยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเขาเห็นโปรไฟล์คุณแล้วคือเขามั่นใจคุณจะยกมือถือขึ้นมาถ่ายมันก็ไม่ผิดถูกป่ะยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีกล้องแพงๆแล้วถ่ายสวยอีกอะครับมันก็จะยิ่งดึงดูดสาวๆได้อยู่แล้วนะครับยิ่งถ้ากล้องแพงๆสาวดูออกอีกครับแน่นอนระดับนางแบบมาแน่นอนนะครับพอกล้องแพงนะครับคือมันดูมีเงินอยู่แล้วอาจจะกล้องอะถูกป่ะนะครับคือไม่เกรงใจหน้าตากูที่กูไม่หล่อเกรงใจกล้องกูนิดนึงนะครับผมที่กล้องแพงอะไรเงี้ยเข้าใจไหมนะครับคือถ้าคนดูเป็นอะผมเพราะเพราะผมเคยเจอแบบสาวหลายๆคนนะครับแม่งมาว้าวกับกล้องผมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแบบถ้าคุณถ่ายรูปเป็นอีกครับมันไม่มีอะไรเลยที่คุณต้องเหนื่อยถูกป่ะนะครับแค่คุณพูดให้เป็นนะครับผมดิวให้ขาดนะครับรูปที่คุณถ่ายสวยอยู่แล้วนะครับถ่ายมาเสร็จทำรูปสวยนะครับเอารูปนั้นไปวางไว้สักกลุ่มนึงไปล่อเป้าอะไรเงี้ยนะครับรอคนที่อยากได้โปรไฟล์สวยๆมาทักจบ นะครับเห็นไหมว่ามันง่ายขนาดไหนคืออันเนี้ยคุณสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่เหลือตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับว่าจะดีลจะจบได้ขนาดไหนหรือจะแป๊กนะครับมันสนุกทุกครั้งที่มันได้ลุ้นที่ว่ามันได้คุยกับคนใหม่ๆนะครับอันนี้คือสำหรับผมนะนะครับส่วนข้อเสียของการถ่ายรูปเนี่ยที่ผมคิดได้มันก็มีแค่ถ้าเจอสาวไม่ตรงปกนะครับและต้องมานั่งแต่งรูปให้เขาดูดีเนี่ย <coughs> นะครับ มันใช้เวลานานมากนะครับแล้วเหมือนว่าคือมันไม่สวยอะนะครับผมคือแบบคือเราไม่ได้ชอบสเปคกับเนี่ยแล้วเราต้องถ่ายให้มันก็จะแบบไม่ค่อยจอยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนอะนะครับและยิ่งถ้าคนมีอาการปวดหลังแบบผมเนี่ยนั่งนานๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าจะเข้าใจดีว่าแบบแม่งเอ้ยไม่อยากนั่งเลยว่าอะไรอย่างงี้นะครับแต่มันก็ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับผมคือผมจะคิดว่าโอเคเอานะอย่างน้อยๆคือเราเลือกมาแล้วเราส่องโปรไฟล์เขาถึงแม้ว่าเขาจะสวยร้อยแอปมาก็ตามนะครับแต่คนตามเขาก็หลักหมื่นนะครับผมกดไลค์ก็เยอะอยู่นะครับถ้าเราถ่ายรูปให้เขาออกมาสวยได้นะครับและเขาเอาไปโพสต์ให้นะครับผมและคือคนรอบข้างเขารู้ว่าโอเคอันเนี้ยเขาไม่ตรงปกเว้ยนะครับและยิ่งเกิดสมมุติเราทำให้เขาสวยก็ตัวจริงสวยกับปกเขาได้เนี่ยนะครับคือมันก็เหมือนเป็นการกระจายผลงานของเราออกไปครับโดยที่มีเพื่อนเขาอะที่เราไปถ่ายคนเนี้ยครับการันตีให้ นะครับเวลาได้สาวมาจากทางแบบเนี้ยครับมันคุยไม่ยากนะครับเพราะเหมือนกับเป็นการแบบบอกต่อเนี่ยนะครับผมเพราะมันแบบมีคนการันตีให้ครับว่าเฮ้ยโอเคมาเลยคนนี้ถ่ายสวยปลอดภัยแน่นอนนะครับแม้ว่าจะได้จัดหรือไม่ได้จัดกับเราก็ตามอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนอยู่ที่เราคุยให้เป็นเนอะนะครับผมอ่ะโอเคแล้วมาดูการนวดนะครับถ้าคุณนวดได้เนี่ยคุณจะบอกผู้หญิงยังไงแบบว่าเฮ้ยโอเคคุณนวดได้นะครับมานวดเดี๋ยวนวดให้นะครับคือมันไม่สามารถพูดได้แต่ตอนแรกถูกป่ะนะครับใครคุยกับผู้หญิงแล้วแบบเฮ้ยเธอเนี่ยเฮ้ยเออเรานวดได้ว่ะนะฮะจะโฆษณาแบบเฮ้ยเดี๋ยวมานวดให้จริงจังเลยผู้หญิงแม่งแน่นอนแบบแม่งคิดว่าไอเนี่ยแม่งมุ่งกับกูนะครับผมชัดๆเลยถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้นวดตั้งแต่แบบเจอสาวนะครับครั้งแรกที่ไม่เคยเจอครับข้อเนี้ยผมว่ายากนะครับแต่นะครับเมื่อกี้มันส่วนยากใช่ไหมส่วนดีก็คือถึงแม้มันจะยากครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีส่วนน้อยที่คุณหาส่วนนั้นเจอแล้วถ้าได้เจอแล้วถ้าได้นวดนะครับได้จับตัวเมื่อไหร่ครับโอกาสที่จะแบบ ถึงจบอะครับผมว่าง่ายกว่าการถ่ายรูปนะครับเพราะการถ่ายรูปอะบางคนคือมาถ่ายจริงจังนะฮะแต่ถ้าแล้วมันแบบมันไม่มีการโดนตัวครับมันจะแบบอารมณ์เกิดตอนไหนถูกปะนะครับแต่ถ้าเกิดนวดอะมันโดนตัวกันตลอดนะครับถ้าคุณนวดเก่งรู้จุดจุดติดนะครับโอกาสที่จะปิดจบนะครับผมว่ามันเยอะกว่านะครับแต่อย่าลืมนะถึงมีโอกาสปิดจบเยอะกว่าแต่โอกาสที่จะได้สาวมาครับมันก็ยากกว่านะครับผมแถมเมื่อยด้วยนะครับผมอ่ะขอขิงขอขิงนะครับผมคิดดูนะครับว่านวดให้ผู้หญิงเยอะๆอ่ะคือกูก็น่าจะเหนื่อยแหละนะครับคือแค่สิบนาทีสิบห้านาทีแบบเราไปนวดให้เขามันก็เหนื่อยแล้วอ่ะถูกป่ะนะครับแต่เนี่ยนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะคือการนวดผมคิดว่าถ้านวดให้ผู้หญิงที่แต่งตัวมาแบบเหมือนว่าแบบภายนอกแบบได้แต่งมาเรียบร้อยเรียบร้อยแต่พอนวดแล้วเขาแบบปล่อยอารมณ์ไปกับเราได้ครับผมคิดว่าอันนั้นอ่ะมันน่าจะเป็น challenge อย่างหนึ่งสำหรับคนนวดนะว่าแบบเฮ้ยโอเคเขาสามารถแบบปิดได้หรือไม่ได้ว่าอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ก็สำหรับความคิดผมนะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนวดนะครับจนมากประสบการณ์แล้วนะครับอย่างหมอปลาทองมัสซาจเนี่ยนะครับก็จะมีการบอกต่อแนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับคือเรียกได้ว่าก็มีทั้งสาวเดี่ยวทั้งคู่ทั้งเอ่อ แอล จี บี ที ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมมองว่าการนวดนะครับอาจจะต้องใช้เวลาครับผมสั่งสมมาสักระยะหนึ่งนะครับสั่งสมฐานลูกค้านะครับแล้วก็การนวดที่ดีเกิดการบอกต่อที่มั่นใจนะครับซึ่งมันก็น่าใช้เวลาประมาณหนึ่งแหละถูกปะนะครับผมคือปากต่อปากอะนะครับผมคือคนนี้เจอหนึ่งไปบอกอีกหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นการถ่ายรูปอะครับคุณโพสต์ในโปรไฟล์นะครับผมตัวเองก็ได้หรือให้คนที่มาถ่ายไปโพสต์ในของเขาก็ได้โอกาสที่คนมันจะกระจายเห็นเยอะกว่าครับมันก็จะเยอะกว่าถูกปะนะครับแต่การนวดอะสมมตินะคุณจะไปขึ้นโพสต์เหรอว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันไปนวดกับหมอปลาทองมาเว้ยนะครับหมอปลาทองเป็นหมอที่แบบว่าแบบอื มากเลยอะไรเงี้ยทำฉันแบบฟินได้อะไรเงี้ยคุณโพสได้เหรอนะครับผมถามแค่เนี้ยนะครับคุณโพสได้ไหมมันก็ต้องแค่แบบเหมือนว่าเพื่อนบอกต่อเพื่อนแบบปากต่อปากมันไม่สามารถกระจายไปในวงกว้างๆได้นะครับถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมโอกาสที่จะได้มันก็น้อยกว่านะครับผมอ่ะขอขิงขอขิงนะครับอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะโอเคเอาเป็นว่านะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับส่วนใครจะเลือกสายไหนก็แล้วแต่ความถนัดเลยละกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับใน แล้วก็กลุ่ม OpenChat กับ Official Account ก็ตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ